และด้วยความที่พื้นที่ Interstellar แห่งนี้มันค่อนข้างที่จะห่างไกลโลกมากๆนะครับ การศึกษาก็แน่นอนยาก
ครับ
พอเรายังศึกษาไม่ได้ทั้งหมด ยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นเท่านั้น มันก็ทำให้ยังมีปริศนาอีกมากมาย และแน่นอนมันเป็นช่องว่างที่ทำให้ทางฝั่งของบรรดานักทฤษฎีสมคบคิดเนี่ย เขาชอบอยู่แล้ว
ครับ
ที่จะมีทฤษฎีมาแลกเปลี่ยนกัน ไอ้พวกเรื่องที่ยากจะเชื่อทั้งหลายก็มานำเสนอกันเต็มไปหมดนะครับ และความเป็นไปได้น่าตื่นเต้นแบบที่พวกเขาอยากจะเชื่อกันเนี่ย ทฤษฎีที่อาจจะเรียกได้ว่าเปิดความเป็นไปได้อย่างมหาศาลนะครับ ให้กับวงการนักทฤษฎีสมคบคิดจำนวนมาก ก็คือเรื่องราวของการตั้งสมมติฐานว่าในพื้นที่ Interstellar แห่งนี้เนี่ย เรามองไม่เห็นมันก็จริง แต่จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีเอเลี่ยนหรือสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาศัยอยู่เป็นไปได้หรือไม่
ถ้าเอาแค่ความเป็นไปได้ครับ จริงๆต้องยอมรับว่าด้วยจำนวนที่มาก
อืม
ของดาวเคราะห์ นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าดาวเคราะห์ต้องมีมากกว่าดาวฤกษ์เพราะข้อมูลจากกล้องเนี่ยมาจากกล้องเคปเลอร์
อืม อือฮึ
ที่ส่องไปดูดาวโคจรผ่านหน้าดาวเคราะห์โคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์นะฮะ คือเทคนิคอันเนี้ยผมว่ามันว้าวมากเพราะเหมือนเราพยายามดูแมลงหวี่บินผ่านหน้าไฟรถ
อืม <chuckles> มันเล็กอืมเล็กและไกลมาก
มันเล็กมากแล้วเรา เราดูว่าแสงไฟรถเนี่ยมันหรี่ลงไปเท่าไหร่
อื
เพื่อวัดว่าแมลงหวี่ตัวนั้นมีขนาดอย่างไร
ม โอ้โฮ
ตอนที่กล้องเคปเลอร์ถ่ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกที่มันมีดาวเคราะห์ผ่านหน้าหมดเลย
อืม
ทั้งที่โอกาสที่มันจะผ่านหน้าได้เนี่ยมันน้อยมากๆ องศาต้องเป๊ะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ห่างโลกไม่อยู่ในมุมอับเกินไป ดังนั้นถ้ากล้องเคปเลอร์หาได้ง่าย โอกาสที่จะมีดาวเคราะห์มันควรจะมีอยู่ทั่วไปหมด
อืม
แล้วถ้าดาวเคราะห์มีอยู่ทั่วเนี่ยบนโลกของเราอะครับ พื้นฐานเลยคือชีวิตเนี่ยค่อนข้างขวนขวายหาโอกาส
อืม
ที่ไหนที่มีน้ำจะร้อนแค่ไหนจะหนาวแค่ไหนอุณหภูมิสุดขั้วแค่ไหนก็ตาม
อืม
ชีวิตดำรงอยู่ได้
อืม
ดังนั้นถ้าชีวิตบนโลกเนี่ยแม้ว่ามันจะเจอกับความโหดร้ายแค่ไหน
อืม อืม
มันยังเอาตัวรอดได้
อืม
ก็คงเป็นไปได้เหมือนกันที่ดาวแห่งอื่นก็ควรจะมีชีวิต
อืม
แล้วระบบสุริยะของเราคือเด็กมากๆนะฮะ
อือฮึ
สี่พันหกร้อย ล้านปี เทียบกับอายุเอกภพ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีนะฮะคือเราเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
อืม
เรายังเป็นเกิดมาช้ากว่าคนอื่น
อืม
ถ้ามีระบบดาวแห่งอื่นที่เกิดมาก่อน แล้วชีวิตวิวัฒนาการมาได้ก่อนเรา ก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่จะมีชีวิตทรงภูมิอยู่ข้างนอก
อืม